เธอ
ฮะ
เว้าอีสานได้เปล่า
ว่าได้
ไหนยังพ่อ
อีพ่อ
แม่
อีแม่
น้องอ่ะ
อีหล่า
แล้วเมีย
อีเหี้ย
ไอ้แม่เย็ด
มีครกก็ต้องมีสากมะละกอน้ำปลาร้าไม่อยากให้เผ็ดต้องเติมน้ำตาลปีบตามด้วยมะขามเปียกพริกขี้หนู5 เม็ดอร่อยสาดน้ำปลามะนาวสักนิดหน่อยหนึ่งกุ้งแห้งปูดองสักนิดเดียวพอแต่อย่าลืมนะตัวฝักยาวเสิร์ฟพร้อมกับกานุ่มจีนอะไรของกูวันนี้
¿Te gusta?
Me gusta.
¿Más mantequilla?
Más mantequilla.
¿Más miel?
Más miel.
¿Lindo?
Muy lindo.
¿Mucha mantequilla?
Mucha mantequilla.
¿Mucha miel?
Mucha miel.
Bien.
Bien.
เมื่อเธอนั้นบอกห่างกันฉันต้องไว้ใจฉันขอเพียงก่อนเธอคิดทำอะไร ยามที่ตาเธอมองจ้องใครใครคิดถึงหน้าฉันไว้ยามที่มือเธอคิดจะจับกับเขา คิดถึงฉันไว้ยามที่ใจเธอนั้นทำอย่างวันทองมีสองหัวใจคิดไว้เธอฉันทำบ้างอย่างเธอ
เฮ้ย แม่งเลยพวกมึงจะท้อทำไมวะ
ได้เวลาฮีโร่
ดำพ่อมึงดิ
ควายเอ้ย
ขอบคุณครับ
ก็มาดิครับ
เอ้าเฮียแล้ว อะไรวะเนี่ย
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดแน่นอนจะเป็นหลอดซีนอน
เข้ามา ถ้าแน่จริงก็เข้ามาพวกของปลอม คนที่จะฆ่าฉันได้นะ มีแต่ฮีโร่ที่แท้จริง
ใจเอ๋
โอ้แม่สาวน้อย
น้องครับอุ้ยเคยเจอตัวจริงแล้วในเฟซก็น่ารักตัวจริงก็น่ารักพี่เห็นในเฟซลูกถ่ายสวยมากเลยใช้อะไรถ่ายอะ
ใช้ผัวถ่ายค่ะ
เอ๋อี ไปมึงโหดอย่างงี้วะไอ้ต๊อก
ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ
ดูภาพช้าอีกครั้งก็ได้นะ โอ้โห นี่มันสวยงามลงตัวจริงๆ นี่มันระดับเทพยังเรียกพี่ได้เลยนะฮะเนี่ย
สัตว์โคตรแม่งอย่าว่ากูเจ็บใจ
ยังจะใช้ทุกวิธีคุยเคลียร์ตรงนี้เลยแล้วกัน แค่หาแฟนเองก็ทำไม่เป็นหรือไง ถึงต้องทำตัวเป็นนางมารร้ายกัดมัน มีเจ้าของยังจะชนอยากได้จนตัวสั่น
I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over until you kissed my lips and you saved me. My hands, they were strong, but my knees were far too weak. Stand in your arms without falling to your feet. But there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you say, they were never true, never true. In the games you play, you were always
Mais uma de Sr. Sider para a humanidade.
Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, habibi.
ทำไมถึงเอาแต่นอนกลางวันอ๋อเพราะกลางวันมันมีแดดวะเอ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 ะวะเอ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 ะวะเอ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 ะวะเอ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 ะ วะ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  วะวะเอะวะวะเอะ
On the yacht in the tropic. On the yacht on the yacht in the tropic.
Aku suka. Aku suka.
3,000 ปีผ่านมาหลังจากที่นอนหลับไป2 วัน เขาก็ได้ลุกออกจากเตียงนิ่มๆที่แข็งโป๊ก ซึ่งอากาศนั้นร้อนมากจนต้องห่มผ้า เขาจึงขับรถยนต์ยี่ห้อ Honda Wave ออกไปซื้อยาสระผมยี่ห้อคอเกต เขาเป็นคนหัวล้านที่มีเส้นผมดกงามมาก ทันใดนั้นรถของเขาก็ได้ตกหลุมอากาศ จนรถล้มพลิกคว่ำกลิ้งลงข้างทะเลอ่าวไทย จนสามารถกลับมาขับได้เป็นปกติ